สวัสดีค่ะ จ้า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 
สวัสดีครับผมอ่าวันนี้ก็จะพามาชมครับผมนะ พามาชมอ่าคาร์ดีครับผมตัวนี้จะเป็นงานเอ่อ งานเป็นไส้เกาหลีครับผมอ่าไส้เกาหลีสวยๆเลยครับผม ไส้ไส้เกาหลีสวยๆครับผม นี่ครับผมยี่ห้อก็จะเป็นคาเวนครับผมนะคาเวน เป็นคาเวนครับผม สองพันห้าร้อย วัตต์ครับผม สองพันห้าร้อย วัตต์ ตัวนี้ลูกค้าส่งมาโมนะส่งมาโม ลูกค้าถามว่าโมได้ไหมไส้อย่างนี้ครับผมโมได้ครับผมโมได้หมดทุกรุ่นนะครับผมที่เป็นคาดีครับผมเนาะเป็นคาดีเดี๋ยวจะโมยากง่ายกันแล้วแต่อ่าแล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่รุ่นครับผมเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นไส้แบบอ่าไส้สวยๆเลยนะครับผมเนี่ย อ่าสองมัดเนาะสองหม้อแปลงครับผมเนาะเป็นตัวนี้ก็น่าจะเป็นบิดครับผมเนาะเป็นวงจรบิดนะ แรงๆครับผมตัวนี้แรงๆ อ่าคาเวนใครใช้อยู่สนใจอยากจะโมครับผมก็ติดต่อ ติดต่อสอบถามได้ครับผมนี่ผมก็จะโมในส่วนของชุดคอร์สนะอะไรก็จะประมาณนี้ครับผมเนาะ ชีวิตซูมหน่อย อะไรก็จะประมาณนี้ครับผมเนาะ ก็ชุดชุดคอร์สก็ ก็ปรับได้เหมือนเดิมครับผมนะ ปรับจูนได้เหมือนเดิมแล้วก็จะมีเพิ่มมาคือยกครับผมเนาะ สวิตช์ยกก็จะเป็นมีอ่าเสียงกลางเป็นแบบธรรมดานะตัดตัด อ่าตัดการสั่นหน้าดอกแล้วก็ถ้ายกก็จะเป็นมีอ่าเสียงกลางแบบอ้วนๆนะมีเป็นโลเข้ามาครับผมเนาะ ก็จะประมาณนี้เนาะอ่าใส่สวยๆครับผมใส่สวยๆเลย ใครใช้อยู่ครับผมเนาะใครใช้อยู่อยากโมก็ติดต่อ ติดต่อสอบถามได้ครับผมเนาะ เดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูครับผมเดี๋ยวผมจะลอง test อ่าเวลายกกับไม่ยกต่างยังไงนะเดี๋ยวลองฟังกันดูครับผม ฟังกันดู เอ่อลดเสียงเพิ่มเสียงครับผมเนาะ นี่ครับผมก็จะเล่นย่านได้นะ กดลงก็จะปรับเป็นย่าน
ឆ្នាំ
ย่านกลางนะ
លំនាងឡើងพนมรุง ถ้าพนมธมจันกรุงโอ ทมอ้อย បងលីងលលឹមតោអង្គុយក្រមសាលាកាច់បកាមួយនាងស្រីឆ្នាំ
แล้วเวลาเวลากดลงก็จะมีเสียงอ้วนขึ้นมาครับผมเนาะเดี๋ยวลองดูครับผม
ចាត់ក្រមុំនាងស្រីគិតដល់ថ្ងៃឡើងភ្នំរុង អង្គលពីបងអើយបកាថាស្លាញ់ស្រីណាណាណាអើយស្រីធរមានផជានាងឋានទៅស្រតលងបែទៅឃើញថាប្រាសាទភ្នំរុង គួទ្រងម្ដេញធ្វើណយ៉ាងណាលើអ្នកស្រុកគីលបីថាបងមានគួសងសាអាយយជឿចាប់នាងប្រសាថាស្រីងានឹងដាច់នើខយល។
ก็จะประมาณนี้ครับผมเนาะก็ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ครับผมเนาะก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผมคลิปหน้าก็ว่ากันใหม่ครับผมสวัสดีครับ